เอาต่อไป อย่ารอช้า เอ้าร่วงหมด โคจามะ โดมิเรอร์ วันปาจิ การเดินทางของกีมะและ พอเดียเคนทารอส ไปเนี่ยกล้องเบี้ยว ต่อไป ซองที่อะไรแล้ววะ ลืมนับ แป๊บ ซองที่อะไรแล้วน้อง นับไปหน่อย
ตรงนี้9 2ครับ
อ่ะ อันนี้กองซองที่10การ์ด rare น้อยมากเลยนะเนี่ย มีการ์ด rare แค่สองอันเอง ดอนคาสึ เฮ้ย เห็นด้านหลัง น่าจะเป็น rare ธรรมดาแหละ พูริน นัครา นั่นไงคำสั่งของบอสเป็น rare ธรรมดา แล้วก็หุบเขาตาลาย rare สามใบ